คิดว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะก็คงไม่พ้นแตงกวามะระสากมั้งสมมุติว่าแบบอ่าสามีไปรบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วนั่งแบบโขกน้ำพริกอย่างเงี้ยบางทีคนเรามันก็เกิดอารมณ์ได้ป่ะมันอาจจะแบบจากโขกน้ำพริกมันก็เป็นโขกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเสียวซ่านิดนึงก็อาจจะแบบ มีพริกด้วยมั้งไม่รู้อาจจะแบบเพิ่มความซาบซ่าเร่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คนโบราณเขาถึงจุดสุดยอดได้
เราต้องย้อนไปถึงยุคไหนอะยุคหินยุคดึกดำบรรพ์ไหมอะเขาอาจจะใช้แบบว่าเออเครื่องมือหินทำทำเป็นรูปแบบแท่งๆแล้วก็รับให้มันไม่ต้องคมมากไม่ต้องคมอะแต่ว่าหินอาจจะเป็นหินแบบว่าลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ประหลัดขิกเหรอคิดว่าคนไม่น่าเอามาทำนะเพราะว่าเขาก็เป็นสิ่งแบบที่ไว้บูชากันอะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ได้คิดมากขนาดนั้นว่ามันคือของศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของที่สามารถแบบนำโชคได้อะมันก็อาจจะคั่นเวลาได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
พอมาเริ่มยุคถึงอยุธยาสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ยเข้าถึงบ้านเราอาจจะใช้เป็นพวกปลัดขิกแหละ บ้านเรานี่เด่นดังมากเลยนะปลัดขิกเนี่ยขนาดพี่เองพี่ยังมีต้องมีปลัดขิกเลยนะใหญ่มากคือใหญ่อย่างเงี้ย มันใหญ่เฉยแล้วทำท่าให้ดูไงเออมันใหญ่จริง
เป็นคำถามที่ยากอยู่นะคะคำถามนี้วัดความรู้เลย แต่เคยอ่านมาในทวิตเตอร์อ่ะ ของญี่ปุ่นอ่ะ มันจะใช้แบบไม้อ่ะ เป็นไม้แล้วก็ไปแกะสลักเป็นรูปนั่นนู่นนี่ต่างๆ อ่ะ ทุกคน คิดไม่ออกว่ามันจะต้องเป็นยังไง แต่คิดว่าแบบมันน่าจะมีผักผลไม้ หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่รู้เลยของผู้ชาย แต่คิดว่าเอิมใช้นี่ปะเนื้อสัตว์เหรอ แย่มากอันเนี้ยไม่รู้เพราะว่าเคยเห็นแบบดูผ่านๆหรือว่าใช้เนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ย ส้มที่ผู้ชายใช้ส้มอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะ
อันนี้ขอเท้าความหน่อยนะครับคำว่า sex toy นะครับในยุคอดีตนะครับ ส่วนใหญ่คนในอดีตนะฮะเขาจะเข้าใจว่า sex toy คืออุปกรณ์การทรมานตนเองนะครับผมเพราะฉะนั้นในอดีตนะครับคิดว่าอุปกรณ์ที่สามารถใช้แทน sex toy เนี่ย ค่อนข้างมีหลากหลายนะครับบางคนก็อาจจะโดนแค่แท่งไม้ก็มีความสุขแล้วหรือบางคนก็การโดนทรมานก็มีความสุขแล้วซึ่งสามารถใช้ได้ ทุกอย่างในโลกนี้เลยครับ
เกร็ดเล็ก Sex Toy Sex Toy เครื่องมือที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อเพิ่มความสุขให้กับกิจกรรมทางเพศ ซึ่งมีมานานมากตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ อย่างในยุคโรมันที่มีการค้นพบวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย ยาวประมาณ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งอยู่ในช่วงราวๆเดียวกับช่วงของกองทัพทหารซีซ่า จึงคาดว่าทหารเอาไว้สร้างความประทับใจ ให้แก่เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชา ในอารยธรรมอียิปต์ก็มีเช่นเดียวกัน โดยมีการเล่าลือกันว่าพระนางคีโอพัตตา มีการใช้พลังผึ้งปรับเปลี่ยนมาเป็น sex toy โดยการเลี้ยงผึ้งไว้ในน้ำเต้า และเมื่อต้องการใช้งานก็จะแหย่ให้ผึ้งโกรธ ผึ้งก็จะบินไปมาในน้ำเต้าทำให้เกิดการสั่นนั่นเอง หรืออย่างในนิทานพื้นบ้านของทางตะวันออกกลาง อย่างเรื่องอาหรับราตรีที่ในบางตอนของนิทานก็ได้ระบุเอาไว้ถึงการนำพืชพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศ มาสร้างความสุขปลุกเร้ากามอารมณ์ด้วยเช่นเดียวกัน